สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๊กจะปลูก ปลูกผักนะคะ ผักนี้คือได้ฟรีมาจากร้านค้า Lidl นะคะ ที่เบลเยียม ถ้าเราซื้อของมูลค่าเยอะ เขาก็จะให้มานะคะนี่ เมื่อเราแกะกล่องออกมาแล้วนะคะ เราก็จะได้ ข้างในมันก็จะมีเมล็ดผักนะคะ กระถาง อันนี้ลมแรงมากเลยอ่ะ ก็จะมีกระถางนะคะ กระถางที่ใช้สำหรับลงดินได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีแท็บเล็ต อันนี้เป็นมะพร้าวนะคะ ใยมะพร้าว แล้วก็มีเมล็ดผักนะคะ มีเมล็ดผัก นี่ที่ตุ๊กได้มาเพิ่มนะคะ ตุ๊กยังไม่ได้แกะ อันนี้ที่แกะไปแล้วนะคะ เราก็จะได้ส่วนนี้มานะคะ Fresh Head ซึ่งข้างในก็จะมี แท็บเล็ต อันนี้เป็นใยมะพร้าว อันนี้เป็นเมล็ดผักนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางที่ให้เราปลูก แล้วเขาก็จะมี ป้ายมาให้ด้วยนะคะ เขียนว่าเป็นผักอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบไทม์นะคะ ใบไทม์ให้เราติด ไม่ต้องเขียนเอง แล้วเขาก็จะมีข้างในนะคะ กระดาษ เขาจะมีคู่มือบอกมานะคะ ว่าต้องทำอะไรบ้าง ปลูกยังไงนะคะ ซึ่งตุ๊กก็ นั่งแปลออกมาแล้วนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะมาชวนทำดู เขาก็น่ารัก ผักก็มี ผักที่ตุ๊กได้ก็มีเยอะอยู่นะคะ มีใบ เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นกอริยอง ก็จะเป็น เอ่อ ผักชี อันนี้จะเป็นเบทาบ เบทาบชื่ออะไร อันนี้จะเป็นพริกนะคะ ใบเปซิน ผักชอยนะคะ หลายอย่างเหมือนเลย แล้วทุกอย่างก็จะมีแท็บเล็ตมะพร้าวมาให้ด้วย นะคะลอง ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เนี่ยไม่เยอะเลยนะ อันนี้ไม่บวมเท่าไหร่ Pepper Root มีกี่เม็ดเนี่ย ต้องฉีกอย่างนี้ใส่อะ เพราะว่าถ้าเอาแผ่นกระดาษลงมันจะลงไม่ได้ ฉีกเฉพาะที่มีเม็ดนะคะ นี่คืองานแทรกนะเนี่ยไม่ใช่งานที่อยากจะทำเลยเนี่ย เปียกเลยนะคะ ทุกจะชวนดูการบวมน้ำของ ใยมะพร้าวนะคะ ว่าเขาดูดน้ำเป็นยังไงนะคะ ดูดน้ำไวมากเลยค่ะ แล้วเขาก็จะขยายขึ้นขยายขึ้นนะคะ เออมัน แปลกตาดีไม่เคยเห็นเลยค่ะ เพิ่งเคยทำครั้งแรกเนี่ยกับใยมะพร้าวเนี่ย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ได้ยี่สิบสี่กระถางนะคะ ก็จะมีผักซ้ำๆกันนะคะ ยี่สิบสี่ กระถาง ยี่สิบสี่ กระถางที่เขาให้มาก็คือ ยี่สิบสี่ แท็บเล็ตใช่ไหมคะ แต่ว่าตุ๊กใช้ไป ใช้ไปเท่าไหร่มันเหลือ สอง สี่ หก แปด เหลืออยู่ แปด มี ยี่สิบสี่ ตุ๊กใช้ไป สิบหก แท็บเล็ตนะคะ สิบหก แท็บเล็ต ก็จะได้แบบนี้มากัน ก็สนุกดีนะคะ ปลูกด้วยเพาะด้วยนัวโกโก้นะคะ ใยมะพร้าว บวมน้ำ ไม่เคยปลูกเลยอะ่ะ มันบวมน้ำเยอะมาก รอบแรกที่ตุ๊กโยนน่ะ ตุ๊กไม่คิดว่าจะบวมน้ำเร็วขนาดนี้นะคะ และปริมาณน้ำมันก็เยอะกว่า ปริมาณน้ำเยอะเกินไปนะคะ เขาให้มาน่ะพอดีแล้ว ยี่สิบห้า มิลลิลิตร บวก สิบ มิลลิลิตร ก็หนึ่งแท็บเล็ต ก็จะใช้น้ำประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ จะได้ไม่เกินเหมือนตุ๊กนะ โอเค เดี๋ยวรอผลต่อไปนะคะ วันนี้ตุ๊กก็มาสาธิตให้ดูเรื่องการใช้หนวดโกโก้ ใยมะพร้าวนะคะ ที่ได้ฟรีมาจาก Lidl วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ น่ารัก เลยนะคะ เรามาดูนะคะว่ามันจะบวมเบอร์ไหนนะคะ จุ่มเลย โอ้ย โอ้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 ผิดผิด